ย่ำแดดก็เอาไปลบย่ำนี่ก็เอาไปจอดพี่น้อง
ไป
นี่ยังอยู่ทั้งหลังข่อยมันห้อง
บ่มีดอกไปรถ
นี่มันบ่
อะไร
เจ้าสนใจว่ามันมีโดรน โดรนพันเก้า
ทำอะไร
เอามันบินได้สูงสามสิบเมตรบินไกลได้ร้อยเมตร
เอาไปทำอะไร
เขาก็มุมดูมุมสูงไง
โอ้ยเปล่าไม่อยากดู ไม่เอา
โดรนพันเก้าร้อย
เออร้อยหนึ่งกูก็บ่มี
นี่รถติดก่อนพี่น้อง
อ้าวนี่มาเบิ่งนี่ โอ้
ป้ายทะเบียนนะพี่น้องรถเมล์พี่น้องอยากรู้ว่าทะเบียนเลขอะไรนะครับ
สามหนึ่งสอง
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะป้ายขาวแล้วพี่น้อง
อืม
เออ
ได้ทะเบียนใหม่แล้ว เราล็อกเลขไว้แล้วจ้าล็อกเลขทะเบียนแล้วเรียบร้อย ทำเรื่องล็อกเลขทะเบียนแล้วค่ะรอเขาส่งมาให้เราก็ไปเปลี่ยนที่ขนส่ง
ทุกเมื่อมันมันทันสมัยมันล็อก เลขทะเบียนนำออนไลน์ได้เลย
มาตรวจสอบป้า ซุ่มผีมาตรวจสอบรถตู้ตีเอามาแต่ใส่มาตรวจสอบพิบไว้ไว้ในยาซ่าอะไรอย่าเบ้าอะไร <laughs> อย่าเบ้าซ่าอะไรมาไว้ไว้เนี่ย เออ พวกมึงจะได้หูตาสว่างกัน มาตรวจสอบแน่อืม ตรวจสอบรายได้ว่าสันตรวจสอบรถตู้เอามาจากไหน ไปคดโกงใครมาไปกู้ใครมาไปยืมใครมา นี่นะกูก็ยืมมือดินกูเนี่ยเอาไปขายเดี๋ยวนี้มีคนซื้อแล้วที่ดินกูนะ ไปตลอดเจ้าของเขามาอยู่ใหม่กูก็ย้ายออกไป แค่นั้นแหละ เด้อ ขายแล้วดินกับเพื่อนนี่ฮะ ขายกูขายดินกับเพื่อนมาซื้อรถ รอเจ้าของใหม่เขามาแล้วกูก็ย้ายนี้ตอนนี้เขายังให้กูอยู่อยู่กูอยู่ไป อืม นะ ขายเท่าไรบ่ต้องอยากความหูบ่ต้องอยากหูบ่ต้องอยากเห็น บอกว่าขายแล้ว รอเจ้าของเข้ามา แล้วค่อยย้ายของออกไป อืม ขายแล้วเนี่ย ซุมาวุ่นวายกับชีวิตกูมากเกินไปแล้วกูก็ขายตัว อืม กูก็เอาเงินไปซื้อรถกูอยากได้ยังกูก็ซื้อเอาบัดนี้ เพื่อนกูก็สิซื้อกูก็สิอยู่ กูสิเช่าอยู่เฮือนกันเลยอืม เช่าหลังกระต๊อบอยู่เอา กูเกิดมากูบ่ได้มีหยังดอกกูมาแต่โต พอกูตายไปกูก็ไปแต่โตคือกัน สู้จะมาตรวจสอบสู้ก็มาตรวจสอบแล้วล่ะ อืมจะตรวจสอบแล้วระวังกูจะไปตรวจสอบเงินสุนัมเด้อระวังสู้คือกัน เออ คือแต่ว่ามาตรวจสอบคนอื่นแล้วเด้อ พญายเพชร เขาสิมาตรวจสอบรถตู้เจ้า เอาก็พวกอันเส้นใหญ่ๆเส้นม้อยใหญ่ๆเลย
ตรวจสอบก็มาใส่หนีรถตู้ซอยข่อยนำ
บอกมันมาไวๆบอกมันโลด
ข้ามเรื่องของเขา เนี่ยถ้าเขาจะคิดไปเนาะพี่น้องเนาะ
เอาคิดไปช่องขอคายดินกับเฮือนแล้วได้ มีแต่รอเจ้าของใหม่เขาเข้ามา
อืม ข่อยรำคาญผู้เจ้าหลายเนาะ
เอาจะได้เอา ขายแล้วทำไมไม่ย้ายหนีแล้วคนเจ้าของใหม่เขาก็อยากอยู่เอาเขาใจดีทำไงล่ะ
เอา มันแล้วแต่เพิ่นเด้เนาะ
อ่าเขาใจดีเขาอยากให้อยู่เนาะ
เพิ่นอยากให้อยู่ก็เรื่องของเพิ่นน่ะ
คนซื้ออยู่เมืองนอกพุ่น เออน่าพอ
อืมแม่น
เออ คนใจดีมันอยากให้อยู่อยู่นั่นแหละสาวมนไม่ต้องไปไหนหรอก ไว้พี่กลับบ้านแล้วค่อยว่ากันพุ่นแหละจักปีได้แล้ว
อืม
เนาะพ่อ อ่า
โอ้เขาก็บอกว่าข่อยก็ยืมเงินมาซื้อพี่น้องเอ้ย ข่อยก็บ่ได้มีได้ร่ำได้รวยดอกข่อยก็ยืมเงินเอาคือกันนี่ล่ะ
บ่ต้องว่ายืมดอกมันรอเขาไปคดโกงถ่ายยาบงยาบ้า
อืม โอ้ก็เลี้ยง
สิตรวจสอบสายการเงินว่าไปแนวใดมาแนวใด
มีอยู่ห้าร้อย
<laughs> หลายๆเด้เด้เด้ห้าสิบบาทเนี่ยเอาปะ
เออ เออ ตรวจนี่ยังข่อยสิมีเงินแต่ข่อยยังยืมกินอยู่คุมื้อนี่
แต่กูก็สิตายนะ
เพราะว่าข่อยอยากได้ข่อยก็หาหยิบยืมมาเป็นหนี้ผ่อนก็สร้างเถอะพี่น้อง คนเฮามันก็ต้องมีความฝันหรือว่ามีความอยากได้บ่คือกัน บางคนเพิ่นอยากได้มอไซค์บิ๊กไบค์คันละเป็นล้านเพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็ยืมเงินซื้อ
ทำไมไม่ทำห้องครัวก่อนทำไมไปเอารถล่ะคิดได้ยังไง
เอ้ากะก็ข่อยก็บ่คันได้คิดว่าบางที่เขาอาจจะบ่ได้อยู่ก็ได้เด้เขาเว้าตรงๆโลดพี่น้อง
เออเข้าใจยังทีนี้
เอาตรงๆเลยเด้อ
ที่ไม่ทำห้องครัว
แม่น
ฉันฉันจะขายที่ขายบ้าน
แม่นเอาตรงๆเลยเด้อพี่น้องบ่ต้องอ้อมค้อมพี่น้องจังสิบ่ได้ถามว่าคือว่า
มี เพราะฉันไม่อยากทำอืม
คือเป็นหยังคือบ่ซ่อมแซมในเรือนในซาน
ก็ยังไม่อยากทำ
ถ้ามื้อใดเพิ่นโอนเงินให้ข่อยเสร็จเรียบร้อย
เขาก็ไป
ข้อยก็ไปพี่น้อง อันนี้ก็บอกตรงๆเลยเด้อข่อยรำคาญน่ะซุ่ม
อืม
เพิ่นตีทำท่าหักกันตีเข้ามาทำท่าเว้าหน้าแฝงเว้าด่า
อืม
ว่าไม่มีความคิดออกรถตู้แทนที่จะไปทำห้องครัว
ทำทำไมล่ะเราจะไปแล้ว
เอาตรงๆคือว่าข่อยนี่
สิย้ายหนี้แล้ว
ถ้าเพิ่น ตกลงกันเรียบร้อยกับข่อยเมื่อใดเขาก็คือข่อยไปพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออข่อยเลยบ่คันได้อยากเฮ็ดอีหยัง
อืมเข้าใจไหมคะ
เอาตรงๆซะ เว้าแบบนี้จังสิจบเนาะอันนี้เว้าอีหลีเว้าจริงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อืม บ่ตายหาใหม่
แม่นคนเฮามัน เฮาเรียกหยังสิมันได้ทุกสิ่งอย่างในใจเฮามันบ่ได้ดอก
บ่ต้องเว้าเด้อกลัวเหรอหนีเหรอกลัวเหรอบ่ต้องเว้าไว้ละหั่น
โอ้ ยคนเฮาอันแนวบ่ดีมันก็ย้านมันล่ะบอกตรงๆนะ
อืม
นี่คันคนคิดบ่ดีกับเฮาแน่เฮาก็ต้องย้านไว้ก่อนล่ะพี่น้อง
อืม
เฮามันเป็นเนื้อ
กลัวแล้วได้ยินข่าวสิเอาน้ำกรดมาสาดห่น้าพุ่นน่ะ
แม น เฮามันบ่เป็นเหล็ก
อืม
สาดน้ำกรดมาใส่เฮาเฮาก็เปื่อยเด้เฮาเป็นเนื้อ
อืม
คนเฮามันต้องเอาตัวรอดพี่น้อง ในเมื่อพระเจ้าบ่อยากให้ข่อยอยู่หลาย
ลบทิมแล้วคลิปสิเอาสาดน้ำกรดน่ะพากันลบทิมแล้วไล่
ข่อยก็สิหนี มันผิดกฎหมายเด้
ไล่สดเว้าจวดจวดใช่ไหมกันแล้วก็ลบออกแล้ว
อืม อืม บอกไปทั่วมันผิดกฎหมายนะสาดน้ำกรดใส่กันนี่ซ้ำขาเลยนะ
ติดคุกนะคะ
โอ้ ถ้ารุ่นมนุษย์นำกันนะ
เกลียดเขาเห็นเขาโอ้ยทัดสิว่ากูว่า <laughs> บ่เว้าดอก เกลียดเขาพอเห็นเขามี
ข้อยก็บอกเด้อข้อยเว้าความจริงว่ารถข้อยข้อยก็ยืมเงินมาซื้อเอาเขาเว้าความจริงเขาบ่ได้ซื้อสดคือผู้เจ้าเดาเด้อข้อยดาวเอาข้อยก็บอกแล้วว่า
เห็นเขามีรถตู้เกลียดเจ้าน้ำ เออ
สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อยก็ดาวเอา
อืม
งวดเท่าใดก็บ่ต้องบอกดอกมันก็อย่างขั้นต่ำก็หมื่นขึ้นพุ่นล่ะเออ
ไปคิดเอาเอง อืม
แล้ววันนี้ก็
ดาวสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปก็ไปบวกลบคูณหารเอาลดราคานี้จะผ่อนเดือนเท่าไหร่ไปบวกลบคูณหารเอาเอง
อืม อืมแม่น เออ เงินข้อยก็ยืมข้อยก็กู้มาเอา
เออกู้แม่นบัดแหละเอาให้ถึงที่สุด
แต่ว่าผู้เพิ่นให้กู้เพิ่นก็มั่นใจข้อยเออ
มีบางได้ให้กู้ก็สิไปกู้อีก
แม่น
อืม
แม่นเจ้าเอาคนมาตรวจสอบข้อยก็เอาผู้เจ้าหนี้ข้อยมายืนยันเจ้าก็ขายหน้าเจ้าซื่อๆ
อืม
เออมันเสียเวลาอย่าไปรบกวนเพิ่นหลายหน่วยงานนะ
แม่น
เออคันมันบ่แม่นความจริงอย่าไปรบกวนเพิ่นหลาย
อืม
อันนี้เขาเว้าในด้านนั้นข่อยเด้อ
ตรวจสอบสายการเงินจะตรวจสอบรถ
สายการเงินมื้อนี้ข้อยก็ไปธนาคารมามื้อนี้ข้อยมีเงินอยู่ห้าร้อย <laughs> เออ คนในมุกดาหารในหยังสินเชื่อสินหยังอิหยังเพิ่นรู้จักข่อยหมดพี่น้อง
คอยไปแลนจิ้นเจือมาละ
ข่อยไปหาเรียนมาหมดแล้ว เออผู้เจ้าอย่าเดาหลาย
อืม
เออ
บ่
กรมที่ดอกที่ดินอยู่ไสเพิ่นก็รู้จักข่อยหมด
อืม
อันนี้เขาเว้าความจริงซะเด้อ
เออ
เออแม่นเจ้าสิไปพาคนมาตรวจข่อยข่อยก็เอาเพิ่นมายืนยันว่าก็เขามากู้เงินที่นี่เขาจะไปเอากู้เงินใครผู้เจ้าก็ขายหน้าผู้เจ้าเอง
เออ เออ เออ
เออข่อยเว้าความจริงซะในฐานะของคนไทยคือกัน
เออ
ข่อยบ่แม่นเออคันข่อยรวยแบบว่าโอ้มันซื้อรถ สามสี่ คันเงินสดพี่น้อง
เอออันนั้นมันน่าสงสัยอยู่นะ
มัน เออมันต่อห้องครัว
มันทำกำแพง
มันม้าง กำแพงมันมันม้างเคียงหัวออกก่ออิฐไปเบิ่งในเปียง
<laughs> มันใส่คำเต็มโต
เออมันใส่คำเต็มโตมันมีคนใส่ในบ้าน มันจะเฮ็ดหยังมันซี่มือเอาจังสั้นเขายังตรวจสอบ อันนี้กินตำหุ่งกินปลาแดกอยู่
<laughs>
มาตรวจสอบอีหยัง เออเดี๋ยวโตนเพิ่นแน่ข่อยรู้จักก็ดอกเพิ่นเฮ็ดหน้าที่เพิ่นผู้เจ้าอย่าไปรบกวนเพิ่นหลาย
เออ
เออตั้งแต่ให้เพิ่นเข้ามาหาหน่วยงานเพิ่นก็มาอบรมผู้ข่อยมาสั่งสอนผู้ข่อยก็เอาความเพิ่นเด้
เออบ่ได้ถึงกับสั่งสอนปานนั้นดอกบ่แม่นเพิ่นจะเข้ามาด่าอย่าว่าเวอร์
บ่ได้ถึงสั่งสอนเพิ่นเข้ามาถามว่า มันจริงไหมเพิ่นเข้ามาถาม
คำว่าสั่งสอนเหมือนทำว่าเราผิดเราไม่ได้ผิด
ไม่ใช่ความหมายเขาใส่คำผิด
เออใส่คำมันถูกต้อง
เพิ่นเข้ามาแนะนำเอาเพิ่นเข้ามาแนะนำว่าอาจังซั่นจังซี่เด้อล่ะเด้ออันใดบ่ดีก็อย่าเฮ็ดอย่าควร
เออ อ่า อย่าอย่าพูดเหมือนตัวเองด้อยกว่าคนอื่นทั้งทั้งตัวเองก็ไม่ได้ด้อยขนาดนั้น
เอาก็ใส่คำผิด เออค่อยใส่คำผิด
เออ
บ่แม่นว่าเพิ่นมาสั่งสอนก็เอิ้นว่าเพิ่นมาถามข่าว
หน่วยงานกับคนคือกันเท่ากับคน
เออเพิ่นมาแนะนำเพิ่นมาถามว่ามันแม่นอีหลีบ่แม่นจริงบ่
เออ อ่า
ซึ่งข่อยกับเมียข่อยก็อธิบายไปแล้วอันใดบ่ดีบ่ข่อยก็สิบ่เฮ็ด
เออ มันจริง
เออ
แต่เราก็ปกป้องเรา
แม่น
เรามีเราผิดด้วยเหรอเราปกป้องในสิทธิ์ของเราอ่ะ
เออ สิว่าเดี๋ยวก็ว่าตรวจอันนั่นเดี๋ยวก็ตรวจรถตู้ข่อยนี่
เออ <laughs>
คันแม่นผู้เจ้าตรวจอีหลีคันมันก็ตรวจอะต่อพี่น้องก็จังบอกว่าข่อยยืมเงินมาซื้อ
เออกระจายงวดแรกไปเลยได้กี่หนึ่งนี่
แม่น
งวดแรกกูจ่ายไปแล้วเรียบร้อย
คนเฮาน่ะประเทศไทยเฮามันดีเด้ ผู้ใดบ่มีเงินซื้อสดเพิ่นก็สามารถได้ผ่อนได้
แม่นขอแต่ว่ามีเงินเดือน
เพื่อเพิ่น เพิ่นซอยเหลือคนจนเพิ่นซอยเหลือคน คือความฝันของคนมันก็บ่มีหยังดอกมันก็มีบ้านนี่แหละแม่นเนาะแม่
อืมมีบ้านมีรถ
มีบ้านมีรถแค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
เออแต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งที่ว่ารายรับรายจ่ายตัวเอง ขนาดไหนมันเกินไปมันบ่พอ
เจ้าน่ะเกินไปแล้วเต็ม จนกูบ่มีเงินกินข้าว
เต็มก็สร้างเถาะ อย่างน้อยเขาก็เดือดร้อนตัวเองเขาก็บ่ได้เดือดร้อนผู้ใด
เออแล้วก็เดือดร้อนค่อยไง
อ่า
<laughs> ค่อยบ่มีเงินซื้อกิน
<laughs> เออเออ
ลูกค่อยก็บ่ได้กินหยังเลย
ข้อยคิดว่าแน่ว่า
กินแต่นม
อืม คนเฮานี่คันเขาทำผิดกฎหมายนี่ เขาก็สิมาลอยนวลเขาก็สิมาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล่นไปแล่นมาอยู่พี่น้องมันมันบ่แม่นดอกจะเว้าออกมันหลายการผู้เจ้าเว้าออกมันเฮ็ดยอดวิวนี่มันแม่นอยู่ แต่มันเสียหายผู้ข่อยเด้คันสิเว้าอีหลี
มันเสียหายกับสร้างได้กับคุณต้องการให้คุณเสียหาย
อืมเอาต้องการให้เสียหายแต่มันบ่แม่นความจริง
บ่แม่นความจริงก็ย้อนเขาโตมันเองค่ะมันเป็นหนี้บัดนี้
อืม แม่น
เออหามันจิบหายไว้บอดอีผู้มันเฮ็ดใส่เฮานะ
อืม ข่อยก็บอกก็เด้อพี่น้องให้พี่น้องอ่ะชั่งน้ำหนักเบิ่งเอาเด้อว่าจากปากข่อยกับคนอื่น
อ่า
พี่น้องสิเสียไปแต่ว่าความคิด
เอาบ่ต้องเว้าดูรอเงินเพิ่นโอนมาให้เฮาเงินซื้อที่และซื้อบ้าน
อืม
เมื่อไรก็คือเมื่อนั้น
อันนี้เดี๋ยวเว้าให้หล่อนนำเด้อเจรจากันอยู่
อืม
เออคันได้ว่าเออเดี๋ยวอาจจะเกิดว่าผ่านไปสี่ห้าเดือนบ่หนีไสมึงว่ามึงขายบ้าน
เอาก็มันบ่ได้เนาะ
เออ
ตกลงกันบ่ได้เฮาก็บ่ขายแล้วเนาะเฮาก็อยากได้ราคาของเฮาคือกัน
ต้องเว้าให้หล่อนแต่ ก็ยังเว้ากันอยู่ก็ยังทำเลี้ยงเว้ากันอยู่เออ
แม่นเพิ่นก็ละเพิ่นก็สิกู้ธนาคารธนาคารมาซื้อคือกัน
แม่นมันบ่แม่นง่ายบ่แม่นเงิน
แม่น
สิบบาทยี่สิบบาทพี่น้อง
เออ
นี่ล่ะข้อยก็เลยคันได้เฮ็ดหยังเพราะว่าถ้าเกิดเฮ็ดแล้วปุ๊บข้อยมันออกหนีบัดนี้
อืม แม่นสมมุติว่าข้อยเฮ็ดเฮือนครัวโอ้ยเฮือนครัวอย่าว่าพูดเถอะเฮ็ดดอก
อืม อืม
บาทหนึ่งกูก็บ่มีเฮ็ด
ข่อยสิเฮ็ดหยังข่อยบ่ได้ถามแค่ว่าผัวเมียข่อยสองคนเด้ข่อยถามพี่น้องป้องไปกันหมดเห็นตกลงปลงใจกันว่าคันมันหนักใจหลายคันมันนั่นหลายก็อย่าแบกไว้แต่กี้เขาก็บ่มีหยังดอกเขาก็เริ่มต้นใหม่ได้นะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าอย่าสบายบุกข่อยถอยหลังเรื่องโน่นนี่นั่นเด้อคิดมันนำว่าถ้าข่อยขายได้ข่อยก็มีเงินคือเก่า
ข้อยสิไปซื้ออยู่หม้องใหม่
เออข่อยก็ไปอยู่บ่งใหม่
โอเค
เออมันผู้เจ้าจะสิคิดว่า มันถอยหลังมันตกอับ
อย่าไปมองแบบนั้น
เขาไม่อยากให้คิดแบบนั้นคือว่าคิดซะว่าเขาขายเขาก็ต้องมีเงินอีกก้อนที่เขาขาย
แม่น
เขาก็มีเงินไปตั้งหลักคือเขาเพียงแค่ว่าเขากะ
แม่น กูบ่อยากอยู่ตรงนี้
แม่มันเดือดร้อนผู้เจ้า
มันเดือดร้อนซูแล้วซูมันเดือดร้อนกู
เออ
กูคือกูได้ตอนซูเที่ยวมาหากูดอกบ่เป็นหยังดอกเปลืองน้ำมันรถ
แม่น เออนั่นแหละปัญหาข่อยเว้าซื่อซะข่อยบ่จักที่ข่อยเลยปรึกษาแม่เฒ่าข่อยปรึกษาโน่นนี่นั่นข่อยว่า แม่เอ้ยในเมื่อโน่นนี่นั่นไรเอาจั่งซี้ซะขายซะมันแล้วเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วบ่สิบ่ไทยเห็นเลยบาดเนี่ย
อย่าเว้าถอดตอนนั้นก็ถ่ายคือเก่า
<laughs> เดี๋ยวกำกำที
<laughs> อย่ากลับคำอย่ากลับคำ
เออเออ
ถ่ายเห็นก็สิเป็นหยังเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดกฎหมาย
เนี่ยบ่ได้ผิดกฎหมายเอาเป็นว่าเอาตรงๆข่อยเว้าเด้อบัดนี้
ปัจจิยานหัวมันหยัง เออ
รถข่อยข่อยยืมเงินมาซื้อ ยกว่าบัดนี้
เออ
ข่อยบ่ได้ไปกันหลอกลวงผู้ใด
เออ
ส่วนรถเก๋งข่อยน่ะข่อยฟรีดาวน์ ข่อยบ่ได้ใส่เงินออกจักบาท
<laughs> เออ
อันนี้ก็เป็นเครดิตของข่อยมีปัญหา
เครดิตข่อยดีว่าซั่นซะเขาบ่มีเครดิต
เออ แต่ตอนนี้บ่ดีแล้วมันเต็มแล้ว <laughs> เออ แต่ว่าก็ยังกู้ได้อยู่คันเฮ็ดแนวอื่น
เออ
<laughs> แต่ว่าบ่กู้ เออ
บ
เอาไปไปกู้อุย่างอื่น
ยบุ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 ย
บ่ขี้โม้เนาะบักอันนี้สิว่าได้พี่น้องว่าให้พี่น้องม่วนเด้ออันนี้เด้อ
กู้ได้อยู่พี่น้องสองหมื่น
เออเอาไปอันนี้เขาบอกม่วนๆนะซื่อเด้อแต่ว่าอีหลีคือว่าบ่ผิดยืมเงินมาซื้อเด้อค่อยดาวสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคค่ะ โอเค โอ้บ่ต้องไปบอกในเรื่องส่วนตัว
เอาเว้าให้พี่น้องผู้เพิ่นคิดดีๆเด้
ถึกเลขนะมั้งอืม
แล้ววันนี้ก็งวดหมื่นกว่าบาทเออ
อืม
แล้วการรถเก๋งข่อยฟรีดาว
อืม
เออส่วนเฮียนหลังนี้กำลังเจรจาสิขายคันบ่เห็นข่อยมื้อใดก็คือมื้อนั้น
เออ
ไปยังไม่ทำห้องครัวเพราะว่าข่อยบ่ได้มั่นใจว่าข่อยจะได้อยู่ได้อีกโดนปานใด
ใช่เออ มีคนซื้อกับปล่อย
แม่น
โอเค
โอเค แต่ว่านายทุนข่อยนี่เป็นจังซี่เลยเออโอเคครับ
บายบาย <laughs> สาธุให้เพิ่นกู้ธนาคารผ่านคือกันเออ
เออ
ถ้าเพิ่นผ่านธนาคารคือข่อยก็ได้ขาย
เออครับ
โอเค เออ